quá đi bên, mới đi men hãy trăm mặn băn đi. Sata sẽ phải... ta, giúp chè hao gì bao? Bao sẽ giúp chè hao gì bao? Yang đi giúp đấy. ยุบข้อเขาเมื่อภายเมื่อเารบาดแตกบบวุ่นขึ้นแม่เพ่งเลยรบาดเซตสวยเล้สนน้องสิบมุงสี่สิบเอ็ดมงแล้วิ้วเขาเลยบาแย่ใหญ่เมื่อบานเมื่อเกิดภายเลาเมื่อเดิมเมื่อจะล่าองเด้บาบายดีเด้อเนาะพอพกันลิปนี้กันยังย่วัดคือเก่าทุกคนน

สราทางหลายกอเพือพืนเทพพระุเทพดาเจ้าทางหลายสถิตอยู่ถึงสวรรค์ฟ้านากับมาทางภูมิภาเทวดาเจ้าทางหลายสถิตอยู่ในวีมานขึ้นเขาพาดในอากาศลมสั่ใต้เทียนกับชยูอยู่ปะ ของเทือยาภาพันธาผานาคทั้งหลายติตอยู่ในน้ำและถึงหกอยู่ที่หกกหอเพียงกอดีก่อโสะเาตลงมาเป็นสักทีพิญญาอภิบาลคุ้มครองหักตานำมาสังสาธจะทำอันดวง ตถาลังขัตถาเมตถาติยัมพีผู้ทั้งธรรมังสังฆังอนุวัฒนังเสติวิทัญญวลิขณังตถาลังขัตถาเมอิตติปิโหภะวะอะระหังธัมมาสัมปุโตวิทธะจาลนะสัมปันโนทุกขะตุ utuh bakrawati sahatuh bakrawat tahammu tansisiku akaliku ehipasiku baknayiku bacak tanggipi takpuin johiti kalakiyu anis talang kunyakitang ยันผู an ina ina ้นี้เมตตังอาวาบังคาลันจายูจามานาปูสะกุนาสัตว์โตปักปักเขาตุตุปีนังอากันตังอุตถารามาสังฆานุภาเวนะวินาตะเมนตุนสิสิมือนี้เป็นมือดีสิสิมือนี้เม็นสีนี้เม็น พี่เฮาปู่พาเจ้าให้คอยค้นคันกวาดีมือนีวันนี้โมสงให้ได้เข้าห่วงนากวาดีมือนีวันนานีหมอสงนาลมในชิยูเนาะห่วงกว้านจุดเทียนเลยเอาเ่าเข้าหือนสาวกว่าดีมือนีวันนี้กูกเต่าให้เทกวาดีมือนีวันนา้นี้เสร็จนาทีบึกเงินคำดู พนธีติสีมือนี้แมนนะมือดีมือนี้แมนตืมมันให้จำมันพันธีพันธ์ติสีมือนี้แม่นมือดีวันดีเทียมุตตะโสโสใบนี้แมนโตกไม่จันทันใบเหนียวแมนทันนะไม่แก้วคุณน่านาตกแต่งแล้วจริงนายยกโยมาโอ้กษัตริย์ โอกาศาโอกาศาถึงละดูเดือนหาข้าห้องเดือนหกฝนตกฟ้าห้องฮำผู้งทาสาพวกัวมาสาวนาดอิงมาพากันถ้าเตียมผ่าและขวนดาบคุ้ดวงเพีนไหมแบกไปใส่ปาไม้เนี่ยงส่หน้าพกเปล่อเเ้าแกนคุณเมนแล้วจี่เบกออกมาเถิงเคห,หาบน่น้นเคยอยู่

บนสิโตล๊ลนะได้บ้านนี่มาลายลายในเด้อทางนี้หน้าโคกชับยังปฏิเกียวเข่านะหน้าปริมนันหน้าอา่า,า,า,งางหน้าท่าได้ทางนี้ทั้งหน้าอ่างหน้าท่าบอกไปลายกันย้าน้าสีถ่วงเข่าเพื่อน โอ้ยยังมาได้ซ้ำมาใหม่อีกเนี่ยเอ้าแหงคักๆบาดเลยเพิ่นถือว่าเพื่นบอกอันฟินนามาทั้งนี้นะเพิ่นถือว่าคือบุฟินนามาทั้งนี้กว่ อะไรซะว่าอย่ามาสอนนี tamam ่นี่นะจุ้นด้วยได้ละนึง ชิดห้องๆนะมาทางนั้นมันดึกไปโอ้ยน้่มนั่ท่วมเข่าได้ทั้งนั้นนะทั้งนั้นและน้่มจีบสูบเข่าเพื่อนเน่ในิดนึง สัู้ยสิแลนาโคกดิตกอยู่กับบตทั่วกันนตกบทั่วฟาไง เออผลสิโตแล้วได้บ้านนี่มาเลยลายนี่เด้อทางนี้หน้าโคกชับยังบริเกียวเข่านะหน้าอพริเมนหน้าอ่างหน้าท่ามได้ทางนี้ ทังหน้าอ่างหน้าท่าบอกไปลลยก็นยานำทีท่วมเข่าเพื่อโอ้ยยังมาได้ซ้ำมาใหม่อีกแน่เ่งคักบาร์ด ่นถือว่าเ่นบอกอันฟินนามาทั้งนี้นะคนถือว่าคือบุฟินนามาทั้งนี้ว่ายังมาได้ซะ อ้าวยมาสอดนี่งยืนเลยมันลยมันตึงด้แล้วเย้หน้กนึงชิดห้องนะมาท้งนานมาดึกไปให้ นา่มนัมถวมเข่าได้ทังนั้นนะทั้งนั่นแลวนั่มถวมเข่าเพื่อนแน่นมิดนึงอ่ะสาทุสิแล้วนาโคกนีตกอยู่กับัทั่วกันฝนตกบัทั่วฝ้าอีก่ เมันก็ได้เห็นพี่เตียนเอิญคอนข่าวล้วาสุดคอนข่าวแล้วเป็นที่เยี่ยมห้หอยเนาะทุกคนยังเหลือแต่ผูกแขนฟั้มแล้วกา็เอาคอนขา่าไผ่เหล้าขึ้นเล้าขึ้นเงี้ยได้บาานะ้านแม่นะพะ รลาเขาเยไลนะขอบคุตู้เมื่อนฉันบาเออว่ารเอาข้ายไปยุบกคอนข่าบ้านะ ตาตาจะยุบเฉ่ห <aş bekommen S 1> ้าอยู่บ่าบ่ตาตาจะยุบเฉ่ห้าอยู่บ่ายังไม่ได้ยุบเลยเดี๋ยวห้าวยุบอีกเอาเอาอันยุบข้อเข้าเมื่อไผเมื่อเล่าได้บ้านเลยแตกบุ่นๆขึ้นแม่เพิ่งเลยเดื่อบ้าน เซตสวยเลยได้สาน้องสิบมงสี่สิบเอ็ดมงลยิวเข่าได้บัแยกใหญ่เมื hum, đi, ่อบัานเมื่เฮือนแ้อายิบี่นไมาเด้อยาอยู่แค้อมาีได้บาเล เออ่าฮ่ากำมือลายือลาออทีน่ะโอ้โหคนเคทางนี่นะพี่พี่ผเคทังพี่ทั้งนั่นกาเคเอาเคคือการเคคือการ มาีนี่นะสิฮะโอ้ขาวเขาละสี่เาละสี้ามันเขาละสีเนอ่ได้เดีนี้ยผู้บุกจกบลหมดเลยมานเห็นยังะซาน้าไรู้ มาหาเราเองนะแบานในผลตกมไปทั่ววะไปไปไปนี่ไปเมื่อมาหนิชื่อว่าสำเร็จเซ็ตสิ้นเนาะบุญกองเขาปีนี้ป้าพูดทุกคน กำข่าวงวอกมาไม่ได้มูเมื่อป้าเลยสงสย <S <S งัยหิวเข่าได้ไผ่กันเลยเง่คักยังวะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก่ะสิเดีขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามหับส้มคลิปตั้งแต่ต้นจนจบถ้าว่าผิดพลาดประการใดกระกาบขอโทษขออภัยเนาะ ผูกคนผูกแขนพามทั้งนั้นเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอโตจบคลิปไปว้พบพ่อกันในคลิปหน้าด้วขอกล้าคำวาสบายดี